สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องโปเกไฟนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปทีมโปเกมอน gen 1ถึง8ของซาโตชิไปแล้ว วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์เลเวลโปเกมอนของซาโตชิอีกเหมือนเดิม เพียงแต่มันเป็นพวกโปเกมอนที่ไม่ได้อยู่ในทีมหลักของซาโตชินะครับ มาวิเคราะห์เลเวลดีกว่าว่าพวกเนี้ยมันจะเลเวลเท่าไหร่บ้างนะครับ เริ่มจาก gen 1ก่อนนะครับผม ตัวแรกก็คือเบสเบเตอร์ของซาโตชินั่นเอง ผมคิดว่าเบสเบเตอร์ของซาโตชิเนี่ยน่าจะเลเวลประมาณ 42 นะครับ เพราะว่ามันจะพัฒนาไปร่างนี้ตอนเลเวล 38 นะ ซึ่งซาโตชิก็จับมาตั้งแต่ตอนเป็นร่างนี้อยู่แล้วนะ เพราะงั้นก็ควรจะ เลเวลน่าจะเพิ่มมานิดหน่อยนะประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบหนังเหนียวเนาะ ยืดหยุ่น เห็นอย่างเงี้ยแต่เก่งเอาเรื่องเลยนะเอาจริงใช้ได้เลย ตัวต่อไปก็คือสเปียร์นั่นเองนะครับ หลายคนงงเลยไหมเอ้ยซาโตชิมีสเปียร์ได้เหรอมั่วป่ะพี่ ซาโตชิเคยจับสเปียร์ได้นะผมในช่วง gen 2แล้วก็ยกให้เพื่อนคนหนึ่งไปนะ นั่นแหละ แต่คือว่าเคยจับไงเพราะงั้นซาโตชิก็เลยถือว่าเคยเป็นเจ้าของนะก็เลยนับด้วยนะครับ ผมคิดว่าสเปียร์ของซาโตชิเนี่ยน่าจะเลเวลประมาณ 12 นะครับ สมเหตุสมผลนะ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์ได้นะครับ ตัวต่อไปก็คือโอโคริซารุของซาโตชินั่นเอง พัฒนาไปร่างนี้ตอนเลเวล 28 นะผมหลังจากที่จับมาในร่างนี้แล้วเนี่ยซาโตชิก็เอาไปสู้เนาะในการชกมวยโปเกมอน ก็ไม่รู้ว่าได้ EP เปล่านะ แต่ผมคิดว่าเลเวลน่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะ ผมน่าจะมาเลเวล 30 นะสำหรับโอโคริซารุของซาชิก่อนที่จะยกให้คนอื่นไปนะครับ น่าจะได้ ตัวต่อไปก็คือ คาบิกอนนั่นเองนะผมคิดว่าคาบิกอนเนี่ยน่าจะเลเวลประมาณ 50 นะครับผม เพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่โดนจับเนี่ยมันก็เป็นโปเกมอนที่โหเก่งอึดอยู่แล้วนะครับ ยิ่งพอจับมาได้สู้นู่นสู้นี่โหแถมชนะเยอะด้วยนะ เอาเรื่องเลยนะคาบิกอนของซาชิเนี่ยเป็นตัวสายแท้งที่ดีมากๆเลย นั่นแหละ ผมคิดว่าเลเวลประมาณนี้แหละ50 นะครับ และนี่คือ 4 ตัวแรกที่ผมเอามาให้ฟังนะผมเป็นช่วง gen 1กับมูโกะ Orange นะ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ